คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเกามาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปตามตัวแนวทางโค้งสรุปโค้งสุดท้าย กับเลขของพ่อนัดอุดรเด้อครับผมครับ หลังจากที่ปล่อยไปคลิปแรกก็มีพี่น้อง เอฟ ซี ให้ความสนใจเด้อครับผมเพราะว่าเลขพ่อกะบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ สูตรคำนวณพ่อกะ กับบ่ได้ยุ่งยากแต่ว่า พอเฮ็ดมาเขาแม่นมาตลอดนะพี่น้องเนาะก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้พิจารณาของพอในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมไปนำกันเด้อครับผม ครับเดี๋ยวไปรับชมรับฟังโค้งสรุปนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าพอจะเน้นหนักให้ตัวเก่าหรือว่าเปลี่ยนแปลงจังไดครับผม ครับก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของพ่อนัดอุดร ลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานครับผมส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมให้ได้โชคได้ลาภนำกัน เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้องไปรับชมรับฟังเลขโค้งสุดท้ายของพ่อนัดกันเลยครับผม พ่อครับ
โหลครับสวัสดีครับ
ลูก ครับลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อครับผม
ครับ
ครับพ่ออ่า กินข้าวแลงแล้วบ่ครับพ่อ
ครับผมกินแล้วครับกินแล้วเรียบร้อย
ครับ <laughs> ครับพ่อ กับลูกกับมาตามนัดเด้อครับพ่อสำหรับ
ครับครับครับ
อ่าให้พ่อเน้นๆให้ครับผม สำหรับเลข หนึ่งสิงหาคมนี่ครับพ่อ
ครับครับ
ก็ยัง เด่นตัวเก่าบ่ครับพ่อ
ตัวเก้าครับตัวเก้าบ่เปลี่ยนแปลงครับ
ตัวเก่า
บ่เปลี่ยนแปลง
ครับ
ตัวเก้า
เด่นเก้ารองศูนย์นะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับ ก็เป็นการอ่า สรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าทบทวนให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้กันเลื่อมนะครับพ่อครับผม ครับ
ครับครับ
ตัวจับคู่แล้วครับผม
จับคู่ ชุดเก้าล่ะครับ
ชุดเก้าก็
มันจะมีสองเก้าห้าเก้าหกเก้า
ครับพ่อ
ศูนย์สองศูนย์สาม
ครับ
ศูนย์หกสามเก้า
สามเก้า
ครับหาศูนย์ก็มีแต่ว่ามันเป็นตัวเก่าเลยตัดทิ้งครับตัดทิ้ง
อ๋อครับผมแม่น
ครับเอาออกก็ย่อม <laughs> ครับ
ถ้าออกกันย่อมดีพ่อ
ครับ ครับย่อมครับเพราะเป็นตัวเก่าเด้
ครับ มันแต่ตามความมันสถิติโอ้แม่นตามที่คำนวณมานี่ห้าศูนย์นี่มันก็เด่นครับบ่พอ
ห้าศูนย์นี่มันก็ซื้อได้ครับแต่ว่ามันออกไปแล้วนะ
อืม
ครับมันออกไปแล้ว ห้าศูนย์มันออกไปแล้วมันมันออกศูนย์ห้า
ครับ
ครับประมาณมันก็มีติดอยู่ในสูตรคำนวณนี่แหละครับมันสูตรคำนวณมันออกมาได้จังซี่
ครับพ่อ
แต่ว่า ผมคิดว่ามันเป็นตัวเก่าก็เลยตัดออก
ครับ
เอฟ ซี ถ้าจังมักอยู่ก็ ก็ซื้อได้ครับมันของบ่แน่นอนเนาะ
ครับลงรางเนาะพ่อเนาะครับ
ครับ ครับเป็นของบ่แน่นอนมันอาจจะลงรางได้เพราะมันก็เคยออกตัวเก่าก็มี
ครับ
ครับมันก็บ่แน่นอนของบ่แน่นอน
วันนี้ก็เป็นตัวเน้นนะพ่อยังตัวเก่าบ่ครับผมหรือว่า
ครับ ตัวเน้นนี่ตาม ตามหลักที่ผมคำนวณได้ตัวเน้นมันก็ สองเก้า
ครับ สองเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
หกเก้า
หกเก้า
ครับ นี่นี่ติดเก้าเด้
โอ
เด่น้ที่สุดก็คือ สองเก้ากับหกเก้าเนี่ยครับชิ่งกันมาก
ครับ ชิ่งกันมาเลยครับ
ครับ
สองเก้ากับหกเก้า
ครับครับชิ่งกันมากสองตัวนี้คือตัวหลัก
ครับ
หักเก้ากับล่องลงไปอีกที่หนึ่ง ครับ
ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อยากจะ วิ่งสายเมื่อยสายวิ่งเนี่ยก็เป็นเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับครับเก้าแล้วครับล่องศูนย์กับพิจารณาเบิ่งครับ
ครับ
มักบอ ผมเฮ็ดได้มันก็เฮ็ดตามที่คำนวณได้เนาะมันก็เคยออก ครับเคยออกตรงๆ ต่อกับเป๊ะเลยนะครับตรงเป๊ะครับบ่นั่นก็
ครับ
อาจจะจับคู่ผิดหรือมาตัววิ่งสินะครับมันจะเป็นแบบนั้น
ครับพ่ออ่า
ครับ
คลิปแรกที่คุยกันก็คือว่า ชุดนี้ส่วนมากจะเป็นลางมากกว่าบนบ่ครับพ่อยังคือเก่าบ่ครับ
ผมมากมันมาลางครับมาลาง
ครับ
มาลางมากกว่าบน
เน้นลางเลยครับพี่น้อง ครับ
สถิติตั้งแต่ปีผมเฮ็ดมาตั้งแต่ปีปีสถิติหวยตั้งแต่ปีสี่หนึ่งจนฮอดปีหกห้านี่แหละครับมันมักออกมักออกลาง
โอ้ ครับ
ครับมันมักตรงลาง
สูตรนี้สูตร ใส่สูตรนี้อย่างเดียวเลยบ่ครับพ่อ
สูตรนี้อย่างเดียวครับผมมีเปลี่ยนแปลง
อ้าโถ
ครับเฮ็ดได้ตัวเด่นมาแล้วก็เอาสามกับหกบวก
ครับ
จับคู่เลยครับจับคู่แล้วก็เสี่ยงโชคไปเลย
หวยบางหันกับสามหาหาสามเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ครับ
ครับจังจังงวดเอ่อที่มันออกหนึ่งเจ็ดบนหกหนึ่งล่างมันจะเด่นศูนย์ล่องหนึ่ง
ครับ
ที่ผมคำนวณได้นะ ครับมีสองตัวตลอดเราหกบวกมันก็ได้หกศูนย์หกหนึ่ง หกบวกหนึ่งมันก็ได้เจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งมันก็ได้ทั้งล่างทั้งบน
ครับ
ครับย่ำย่ำมันย่ำมันสีแม่นเด้
ย่ำมันเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะกับ
ครับครับมันเคยเข้าทั้งบนทั้งล่างแบบนี้
กันบนล่างไว้ ครับ โชคดี
ครับก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ครับงวดที่แล้วก็ หาสองหาสามสองหาหาสองเลขดังเพิ่น
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ได้หาจังไดก็บ่มีก็เลยหันไปเล่น หาสามแท่นแหละครับหาสามสามห้า
ตัวรองเนาะพ่อเนาะ ครับ
ครับครับเล่นตัวร่องแท่นครับเล่นตัวร่องแท่นมันก็จังหวะมันเข้าอีกก็ได้
ครับ
แต่ลองเบิ่งงวดนี้แหละครับว่ามันมันสิเข้าคือเก่าบ่มันอาจสิเข้าก็ได้หรืออาจสิพลาดก็ได้มันก็บ่มีไผฮู้ไผเห็นเนาะ
ครับ ครับ แต่ว่าสถิติที่ผ่านมาก็
ครับ
อาจเข้ามากก็หลุดเนาะพ่อเนาะ ครับ
มากก็หลุดครับมากก็หลุด
ครับ
ครับ ปีหกห้ามันหยิบพลาดอยู่แค่สองงวด
ครับ
ครับซึ่งซึ่งเลขวิ่งซึ่งเลขจับคู่แหละครับพลาดอยู่สองงวดเท่านั้น
ครับผม
นอกนั้นก็เข้ามาตลอดเข้าตรงๆเต็มๆก็มี
ครับ ครับ
ครับเข้าตัวเด่นที่ผมมักที่สุดนะครับผมก็มันก็เข้า
อยากให้เขาทั้งบนทั้งล่างคือเก่าอ่ะพ่อ <laughs> ครับ คือยังหนึ่งหกกับ
ครับ
หนึ่งเจ็ดนี่ครับผม
ครับความอยากมันก็จังซั่นแหละครับ
<laughs> ครับ
<laughs> ความอยากเนาะ
ครับ
ความอยากก็อยากจังซั่นล่ะแต่ว่ามันจะเป็นไปตามที่เฮาอยากบ่ พอมันเป็นของบ่มีตัวมีตนมันบังคับบัญชาบ่ได้
ครับผม
อย่าเป็นจังซั่นอย่าเป็นจังซี่เด้อต้องเป็นจังซี่มันก็กำหนดกฎเกณฑ์จังซั่นบ่ได้
ครับ
นะครับเฮ็ดออกมาได้จังซี่ อ่าเฮ็ดไปตามที่คำนวณได้ล่ะครับสอบบ่สอบก็เรียนตามที่คำนวณได้ครับ
ครับผม ครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับผม
ครับ อ่าก็เบิ่ง
อ่า ครับ
อาจารย์ผู้อื่นเซียนผู้อื่นเพิ่นเปรียบเทียบนำ รู้สึกว่างวดนี้ก็ คือกันหลายอาจารย์อยู่เด้ครับหลายเซียนอยู่
คือกันหลายครับพ่อใช่ครับผม
ครับครับคือกันหลายเจ้าอยู่ครับ
ครับ ตามที่เก่ามาเชียร์ได้ตามมากอะหกเก้าสองเก้าก็หลายอยู่ครับพ่อหาเก้านำ
ครับ แต่ว่าตามที่ผมเบิ่งนี่สองเก้าบ่อยากมีเด้
ครับ
สองเก้าเก้าสองบ่อยากมีห้าเก้าหกเก้านี่สิหลายอาจารย์อยู่ครับหลายเจ้าอยู่ส้นกันอยู่
ครับ ครับ
ครับที่ผมแห้งที่สุดก็คือ สองเก้ากับหกเก้านี่แหละครับล่างเน้นล่างสองเก้าเก้าสองหกเก้าเก้าหกเน้นล่าง
ครับผม ลอตเตอรี่นี่นะพ่อครับผม
ห้าเก้าก็ล่อง ศูนย์หกก็ล่องไปอีกที่หนึ่งครับล่องหนัก ล่องหนักลงไปอีกที่หนึ่ง
ครับ
ส่วนตัวอื่นก็ จะจะทิมครับเอาตัวละสิบบาทยี่สิบบาทไว้ซื้อลอตเตอรี่ไว้
ครับผม
อาจจะถูกรางวัลอื่นก็ได้ แล้วแต่โชคแต่ดวงเขาเนาะ
ครับ
แต่ว่าตามสถิติที่ผมเห็นมามันมันเด่นเก่าล่องศูนย์มันตกตัวนี้นี่ มันเคยออกเก้าศูนย์เลยครับกอดข้อกันมาอย่างว่าเนี่ย
โอ้
เก้าศูนย์เก้าเต็มเต็มเลยครับมันเคยกอดข้อกันมา
เอากันไว้บ่พ่อ
แล้วมันก็เคย ครับแล้วมันก็เคยเบิ้ลศูนย์ศูนย์ครับ
ศูนย์ศูนย์ก็มีบ่พ่อ
เคยเบิ้ลเด้ ครับหลายงวด มันเคยเบิ้ลศูนย์ศูนย์
ครับ
ล่องศูนย์เด้เด่นล่องศูนย์เด้ ครับ มันก็มาศูนย์ศูนย์ เออมันเคยมานะสถิติมัน
ระวังเก้าศูนย์กับศูนย์ศูนย์นะพ่อเนาะกันไว้ซื่อ
ถ้าเบิ้ลก็ถ้าเบิ้ลก็ ศูนย์ศูนย์นะครับตัวเดียวถ้าเบิ้ลนะตามสถิติมันมันมันเบิ้ลหลายงวดอยู่ได้ที่ผมเห็นมา
ครับ
ที่โต๊ะเก้าศูนย์นะหลายหลายพศเนี่ย
ครับผม
ครับมันก็มักเบิ้ลศูนย์ศูนย์อันนี้เว้าตามที่ ที่สถิติคำนวณได้เนาะ
ครับ
ครับ โมเมนต์ว่า ว่าหูว่าเห็นต้องร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์บ่แม่น
ครับ
ครับเฮ็ดได้จังสี่ก็ว่าจังสี่มันสิบอกสิออกบ่ออกตรงตามที่เฮามักบ่ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี แหละครับพิจารณาเบิ่ง
ครับ
อย่าเสียอย่าหลงเบิ่งแล้วก็มักบ่ก็มักก็ ลองเสี่ยงดวงเบิ่งครับก็อย่าเล่นหลายเดี๋ยวพอได้ลุ้นได้เชียร์
แม่นอยู่ครับ
พอให้มีความหวังนะครับ
ครับพ่อ
แต่เฮาหวังหลายเฮาไป หนักหลายแต่เกิดผิดพลาดมาเฮาก็สิเสียอกเสียใจ ครับแต่สิมาโทษผู้ผู้เอาผู้ว่าผู้บอกผู้ชี้นำอีก
ครับ
<laughs> มันเป็นของบ่แน่นอนครับ
ครับ
มืออื่นยังมีไหมแม่นบ่ครับมื้อนี้พลาดผิดหวังมืออื่นก็ยังมีไหม
ครับพ่อ
มันบ่มีแต่มื้อนี้ดอกมืออื่นก็ต้องมีมาพรุ่งนี้ก็ต้องมี
ครับ
มันก็ธรรมดาครับผมก็ทำใจจังซี่ล่ะ ครับบางงวดผมบ่ถูกผมก็ทำใจ เขาตรงๆเต็มๆหางวดเขาเต็มๆสองงวดนี่คุ้มแล้วครับผมผมถือว่าคุ้ม
แม่นครับผม
เพราะผมเคยเคยเสี่ยงดวงมาจังซั่นคุ้มครับ
ครับ งวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกเด้อครับพ่อ ครับ
ของผมของผมนี่สามตัวบางครั้งมันก็เข่าได้ครับเข่าสามตัวคือกัน
สามตัวพ่อได้จับไว้ป่ะครับนี่
ครับ ผมจับไปอยู่ครับ
เอาลูกขอเนี่ยพ่อ
ครับครับก็ลองเบิ่งครับเอาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งว่าเพื่อเพิ่นมักนำ
แม่นอยู่ครับผม
ครับเพราะว่าผมเฮ็ดตามที่ผมคำนวณได้
ครับ
ครับของผมมันดี มันจะมีหลักร้อยมันจะมีห้ามีหกมีเจ็ด
ห้าหกเจ็ดครับผม
ครับ ห้าหกเจ็ด ครับ ผมนี่จับคู่ได้ ห้าสองเก้าหกสองเก้า เจ็ดสองเก้า
ครับผม ครับ
ครับ
ห้าสองเก้าหก
ห้าห้าเก้า หกห้าเก้า เจ็ดห้าเก้านี่แหละครับผมจับหลักร้อยใส่แค่นี้
ครับผม
ใส่สองคู่ครับ
อืม ใส่สองเก้ากับห้าเก้าด้วยครับผม
ครับครับเอาห้ากับหกกับเจ็ดนี่เป็นหลักร้อย
ครับ
อันนี้เฮ็ดตามตามคำนวณได้ครับมันจะมันจะมาดีขึ้นกัน
ครับพ่อ
ครับ บางที่ก็เขาตรงๆเต็มๆบางที่ก็เขาโต๊ดก็แล้วแต่ ครับ
ครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับ สำหรับแนวทางของพ่อนัดอุดรครับพี่น้องเนาะ
ครับ ลองเบิ่งครับลองเบิ่งมักก็ลองเบิ่ง
ครับ เอา
ครับ
ลูกกะชี รบกวนพอสำนีเด้อครับผมขอบพระคุณพ่อนัดอย่างสูงครับผมที่ให้แนวทางกับลูกกับหลานครับผม อยู่ดีมีแห้งครับพ่อ
ครับครับ
ครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกับ เป็นเลขโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะเพื่อให้พอได้มาสรุปมาเน้นย้ำให้ก็ได้สามตัวไปพร้อมเด้อครับผมในคลิปนี้ครับกับพิจารณาเบิ้งนะพี่น้องเนาะพอกับมาใหม่ถ้า พูดถึงตามสูตรตามสถิติเลขพอกับเข้ามาต่อเนื่องดีครับผมก็อยากนำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันเป็นแนวทางครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยและเงินไปนำกันกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ